แจ่มแจ้งแล้ว ย่อมไม่เป็นทุกข์ใดๆเลย เรียกว่ามีธรรมคุ้มครองจิต ชีวิตจึงไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใดๆเลย นี่สมเด็จพ่อตรัสไว้ <coughs> จะเลวหรือประณีตใครได้ดิบได้ดีอะไรต่างๆก็ผลแห่งกรรมดีจัดสรรให้ เขาได้รับความสรรเสริญ ก็เพราะกรรมดีที่เขาสร้างจัดสรรให้ เขาได้รับความสุขก็เพราะความดี บุญกุศลบารมีธรรมแต่ละคนนั้นสร้างไว้ ให้ผล เขาจะได้ลาภได้ยศ ได้เสริญเสริญได้สรรเสริญได้สุข ก็เพราะ คุณงามความดีบารมีธรรมแต่ละคนนั้นสร้างไว้จัดสรรให้ บ่แม่นแนวอื่นเราจะไม่โทษใครเลย ถ้าหากว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ เราก็จะรู้ว่า อันนี้คือเศษบาปหรือผลแห่งบาป เกิดขึ้น ให้ผลแก่บุคคลนั้นๆเมื่อผู้ใดเข้าใจ ดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ย่อมไม่เป็นทุกข์ในสิ่งใดๆทั้งสิ้นไม่เป็นทุกข์กับผู้ใดใครทั้งโลกไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก ท่านเรียกว่าธรรมะ ปฏิบัติแล้วเข้าใจแล้ว ย่อมทำให้อยู่สุขสงบเย็นอย่างนี้ นี่เพราะฉะนั้นจึงขอปรารภ ย้ำอีกเรื่องกฎแห่งกรรมก็สมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยการให้ทานก็ดีรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามา ตลอดทั้งศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา หรือบุญกุศลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้เป็นสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นในจิตจิตย่อมผ่องแผ้ว น้อมบุญเข้าถึงจิต น้อมจิตให้เข้าถึงบุญ เมื่อจิตใจของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีธรรม เราก็น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกทุกพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศล ถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลาย พระเถราจารย์เจ้าทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกทุกรูปทุกนาม อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของเราท่านทั้งหลาย พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมานึกให้มันเห็นใบหน้าแววตาของท่าน อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายครูบาชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกฝ่ายจงรับรู้รับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์พระพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายตลอดทั้งทั่วประเทศไทยของเราทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ